สวัสดีค่ะ monni channel จ้า มาเจอกันตอนแรงๆนะจ้าเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
การสนุกเหรอ
มาจ้ามา มากินข้าวน้ำเดียว ผัดแตง ผัดแตงใส่ไข่ แล้วก็ผัดคะน้าเอ้ยไม่ใช่ผัดผักกาดใส่หมู แล้วก็แซลมอน ก็ ของหวานเป็นของฝรั่งขนมฝรั่ง มันอบ หวานมันหวานเนาะ ข้าวสวยจ้ามามามา วันนี้กินอาหารไทยได้จ้าเด้อ มากินน้ำเดียวมากินน้ำเดียว ผัดผักวันนี้ เป็นเบ้ยๆเยอะ ผัดผัก อืม ลงมือลงมือ เนี่ยสอนขางมาได้จ้าเด้อ สอนรวมนี่แหละ อืม ผัดแตงก็อร่อย ข้าวผักกาดก็อร่อย ผัดแตงใส่ไข่ แซ่บเวอร์ แซลมอน แซ่บจะแซ่บ
Toi äiti.
อืม
Mun pitää ottaa sun pakko.
อืม
Mä tarvin.
อะไรตัดตัดตัด เราจะตัดไว้กิน
Sulla mä tarvin. Sitten mä otan yksi paketti.
อืม
Sulla on täynnä vettä.
แซ่บ หนาว มาแล้วจ้ะเด้อ ทั้งปลาแซลมอนทั้งผัดไข่ทั้งผัดหมู อืม อืม
Taikka? Se on täynnä vettä.
อย่าเล่นจู้ๆนะ
Voi oikeastaan kauan.
อืม <laughs> ผัดไข่ เติมมะแตงเติมมะเขือเกลือ มะเขือเทศใหญ่เฮานี่แหละ ลมแห้ง ลมหนาว ข้าวเช้าแต่ว่าบ่ายสองกว่าแล้วจ้ะวันอาทิตย์ ข้าวเช้าแต่ว่า มันไม่แม่นเขาเสาได้เขาเสาเข้าบ่ายเขาเที่ยงเขาแรงพร้อมเดี๋ยวเลย แซลมอนจ้า อ๋อนาโปลี นาโปลีเห็นพี่หายเนี่ยแล้วเลยนะ <laughs> Koska hänellä laulaa ja tosi kova ääni onko?
Se on paha poika.
<laughs>
Se on tosi vahva.
Onko?
Joo, mä näytän minkälainen se on.
Mm.
Se masala on tällainen iso.
No joo, kyllä.
Mut ei vielä isompi, se on vielä isompi.
Mm.
Tällainen.
Mm.
Ei isillä oo.
Mm. เอาละเอาละ
Näkö sinä?
เอาเลย
Ei, en halua.
ไป มาเล่นแต่กับกล้องแม่อยู่นี่แหละ
Kuuletko?
อืม
Tässä sitä voi.
ปลาแซลมอนมีเบอร์จะเพิ่มมื้อนี้ก็สิอบอีตัวนึงอยู่ เหลืออยู่ตัวนึงไหมฮะได้อบอยู่นะเอาเอามาละ อบกินมื้อแลง
Ei, toi ei tuhma. Noi kaksi pojat on tuhmia, ne on vel... Ne, toi pieni poika on tuon isi.
มื้อแลงกินพันปลาแซลมอนบ่
Wow.
เอาเอาเดี๋ยวทำงั้น
Ei vielä, äiti. Mä näytän taikatempun.
ทำให้พูดหน่อยให้ฟัง ลูก
Äiti, ei vielä.
โอ เลี้ยงเนาะ
Mä näytän taikatempun.
เนาะ
Oota, mä näytän taikatempun.
เฮ้ยเอ่อ easy
Ää.
โอเลี้ยงน่าน่ะ not not listen
Äiti, sinä oot ollut vain isi, koska sä tarvitset oma isi. Mm.
อาจจะมา เอ็ดแล้วแล้วกะ วันนี้ไม่ได้เวลาถ่ายการเอ็ดแต่ว่า เอ็ดแล้วแล้วก็ ถ่ายอยู่ ตอนเสิร์ฟจาน เพราะว่า แต่ก็เข้าคนละอย่างกับฝรั่ง ก็เลยถ่ายไม่ได้เพื่อนกันอยู่ตะโคคือเดียว แซลมอนจ้ะ ก็เลยมีสะดวกถ่ายให้เบิ่ง เอ็ดกับข้าวพร้อมเดียวต่างคนก็ต่างเอ็ดของของเพื่อนของมัน วานนี้กับอบกินตัวนึง สองคน มันมีก็จะอบอีละแมลง แมลงมันกินเบ้งกันนะ เบ้งห่อปลาแซลมอนกันบ้างโอ้อิ่ม เอาเข้ามาหลายเพื่อบ้า มะเขือคือ อืม ข้าวเบิด เสียดาย เบิดละปลาแซลมอนเบิดละ ผัดแตงใส่ไข่ อร่อยมาก อืม ตอนคลอดลูกอยู่โรงพยาบาล โรงพยาบาลหัวเฉียวกรุงเทพ
Äiti,
คลอดลูกชายคนที่แรก
näetkö sä minun,
เอ้ยคลอดลูกชายคนที่สองกับคนที่สามโรงพยาบาลหัวเฉียว
näetkö sä minun tavan? Mitä mä teen?
กินผัดแตงนึกถึง
Oh.
นี่ค่อยได้กินดุ ยวน อย่าพลาดมาสิลูก ยวน ไปกรุงเทพก็ไม่ค่อยได้กินพวกนี้ ส่วนมากกินก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆมัก มักก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆเพราะว่าเผลอเพราะว่าเราเขาสั่งได้นะพิเศษเนื้อไก่พิเศษตีนไก่พิเศษตุนไก่ไปเลยเขาสั่งได้เบิดนะมักนั่นแหละนะ เส้นน้อยๆแล้ว ขาไก่ตัวไก่ปีไก่ตีนไก่อันพิเศษนี่โอ้ยแซ่บได้หลาย นั่งแทะ ฝรั่งกับมัก มักเส้นเหลือง เส้นหมี่ แล้วก็พิเศษไก่บัดนี้เพิ่นแห้งมักไก่ มีแม่นไก่เหนียวเด้อไก่อัน ไก่ตุนนะฝรั่งไก่ตุนแล้วก็ น่องตุน นั่นหนึ่งป๊อกป๊อกป๊อกมาฟ้าเลย ส่วนมากเวลาไปไทย ถ้าไปกรุงเทพก็สิเช่า อพาร์ตเมนต์ เช่า เช่าอยู่พี่เลยไม่ได้ไปเดินไปย่างหาเด้เช่าไปเลยเดือนหนึ่งสองเดือนก็ว่าไปคันไป คันไปอาทิตย์เดียวสองอาทิตย์ก็แต่ว่าไม่เคยไปสองอาทิตย์เดียวสองอาทิตย์ ส่วนมากก็เดินเดินสองเดือนสามเดือนเท่านั้น ไปไทยนะ ไม่เคยไปน้อยนะ ฝรั่งก็จองตัวไปเลยพี่ย่ากับย่าเวลาถ้าไปถ้าไปอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เท่ากัน
On täällä.
ถ้าก็จองอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดสี่ห้าห้องนอน ถ้าจองไปเลยจองไปเลยพี่ พัทยาภูเก็ตสมุยเขาก็จองไปเลย ถ้าสิไปพักก็เลิกก่อนถ้าสิไปอยู่ก็เลิกก่อนเขาก็จองไว้ เขาสิอยู่จักมือเขาสิอยู่จักมือเขาก็บอกเขา ถ้าสิอยู่ต่อเขาก็บอกเขาอีกทีนึงก็ได้แล้ว ถ้าสิไปมองอื่นเขาก็จองไว้ก่อนเลยเขาจะไป ไม่ได้ไม่ได้คำว่าไปย่างหา สบายอยู่เนาะ ทุกวันนี้
Mola, mola.
อิ่มแล้วกินข้าวเขาเบิ้ลซื้อ สบายข้าว ถึงให้เอ็มนานมันหยาได้เบยเบยเบย หลังสู้หลังสู้ฟ้าอืมหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน เออใครไหลย้อยโอ้ยหอนหอนกับหอนเบยกับเบยเจ็บแอวกับเจ็บแอว <laughs> มันกินเดียราดไม่ได้ด้วยเนาะ กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์ monni channel คือเก่าละจ้ะเอ้ย ได้เบอร์ก็กิน ได้เบอร์ก็กินไปได้เบอร์แล้วตู้เย็นก็เอามาเอ็ดกิน ไม่ได้เน้น ไม่ได้เน้นมีอะไรก็ทำกินไป กินเพื่ออยู่รอดไม่ใช่รอดอยู่อยู่ กินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน อืมอย่า
Voi nähdä.
ทำไมไปกัดอย่างนั้นล่ะลูก เอาละเดี๋ยวแม่ไปเอากรรไกรมาตัดให้นู่นกรรไกรมันอยู่เดี๋ยวแม่ตัดเอาแล้วเจ็บนะ
Nu sluta.
เล็บจะฉีกนะเล็บจะฉีกนะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนด้วยค่ะเด้อแซ่บหลายผัดมันมะแตงผัดผักเสือหมูแซ่บอันนี้ก็เป็นอันมันบดมันบด เอาไว้กินอาหารว่างอันนี้ก็จิ้มกับดมอันนี้นะ
แม่ดูแม่ดู
จิ้มกับดมข้น
แม่ดู
อยู่ตู้เย็น
แม่ดู
อืม เดี๋ยวแม่ตัดให้นี่โอเค รอก่อนรอก่อนแม่ตัดให้โอเค ขอลาไปก่อนนะจ้าเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
แม่ดูอ่ะ ให้ไอ้ดู เปิดดิ
เอ่อกดติดตามกดกระดิ่งเออ monni channel เนี่ยเด้อจ้าเด้อเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมาแต่ว่าลงคลิปทุกวันจ้า ขอเชิญติดตามไปตลอดนะคะจาก monni channel จ้าโอเรน่าปิดคลิปให้แม่หน่อยเร็ว ขอบคุณค่ะ เอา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 
Just like you.